ริษยา แม้กลอนเกลือมีน้อยด้อยราคา ก็ดีกว่าน้ำเค็ม เต็มทะเล
มีเพื่อนรักใจดี เมื่อยามยาก ถึงจะจากกันไกล ไม่ไขว่เว้ ไม่หลีกหลบไม่บิดเบือน ไม่โลเล ขอโอเคมีน้ำใจ ให้ต่อกัน
ก่อนจะจากไป
ขอให้โชคดีนะ
กลับมาจับมือที่นี่คือทางสามแห่งแห่งที่มัน ตามหาพ่อหาแม่ แค่เจ็ดวัน
เจ็ดวัน
มาพบกันเพื่อนสิ ที่นี่เอ่ย
เจ็ดวันก็ไม่เจอพ่อแต่แม่โชคดีเรามาเจอที่
โชคดีนะเพื่อน
พอเป็นทุ่มแล้วทั้งสองก็แยกทางกัน ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง